สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นจากการวิเคราะห์เลสเตอร์นะครับ ควรให้ความสำคัญกับเอดูอาร์มากกว่าเดโตมัส เลสเตอร์กำลังต้องการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรนะครับที่เชื่อมโยงก็จะมีทั้ง เอ็ดดูชอนเอดูอาร์ กองหน้าของเซลติก แล้วก็ราอูเดโตมัส กองหน้าของเอสปาชอนบรินดอนโรเจอร์นะครับกำลังให้การพิจารณาเรื่องการย้ายทีมของออชชอนเอดูอาร์แข้งชาวฝรั่งเศส ซึ่งเคยอยู่กับเขานะครับที่สโมสรเก่าอย่างเซลติกมาระยะหนึ่งแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวลือว่าเลสเตอร์นั้นกำลังจับตามองราอูเดโตมัสแข้งชาวสเปนด้วยเช่นเดียวกัน กองหน้าทั้งสองคนนะครับกำลังสนุกกับฤดูกาลในลีกของพวกเขา โดยออชชอนเอดูอาร์เนี่ย ให้นายเก่าอย่างโรเจอร์ที่เซลติกประมาณ ยี่สิบ นัด ตลอดเกมการแข่งขันทั้งหมดของเขาเนี่ย นิวเลนนอนอดีตผู้จัดการทีมชื่นชมอดีตแข้งปารีสแซงต์แชร์แมงที่สามารถสร้างผลงานยอดเยี่ยมก่อนที่จะย้ายออกจากสโมสร ขณะเดียวกันนะครับราอูเดโตมัสอดีตนักเตะเรอัลมาดริดนะครับยิงได้ถึง สิบหก ประตูในลีกลาลิกาสเปน ผลงานในการทำประตูของทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจมี่วาร์ดี้แล้วก็เคเลซิเอียนาโซที่ คิงเพาเวอร์สเตเดียม แม้ว่าสถิติของเขาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันอย่างเห็นได้ชัด แต่คาดการณ์ว่าออชชันเอดูอาร์นะครับยังพัฒนาได้อีกไกล กองหน้าทั้งสองคนนะครับทำประตูได้เฉลี่ย ศูนย์จุดหก ประตูต่อเกมในฤดูกาลนี้ แต่เอดูอาร์เนี่ยยิงประตูได้บ่อยขึ้น โดยทำประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาทีในพรีเมียร์ชิพของสกอตแลนด์ ในขณะที่เดโตมัส ทำประตูได้ทุกๆ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาทีในลาลิกาสเปน ในขณะเดียวกันนะครับเอดูอาร์มีสถิติในการสัมผัสบอลเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม ต่อเกม แล้วก็มีค่าเฉลี่ยนะครับ ส่งบอลอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ส่วนเดโตมัสอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งเอดูอาร์เองเนี่ยมีอายุน้อยกว่าทำให้สามารถเก็บประสบการณ์ได้มากขึ้น เขาลงเล่นในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วทั้งหมด สามสิบหก นัด ซึ่งเป็นแง่มุมที่สำคัญสำหรับเลสเตอร์ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยอาจจะเริ่มต้นการแข่งขันในเวทียุโรปครั้งที่สองติดต่อกัน ในขณะที่เดโตมัสลงเล่นเพียง สี่ นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเบนฟิก้า หากเลสเตอร์กำลังมองหากองหน้าเพื่อเสริมเกมรุกของพวกเขานะครับออชชอนเอดูอาร์นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ด้วยค่าเหนื่อยราว สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ มีความหมายมากกว่าเดโตมัส และก็โรเจอร์เนี่ยเคยร่วมงานกับเขามาก่อนหน้านี้ทำให้รู้ถึงวิธีดึงศักยภาพของขั้นเทพรายนี้ออกมาช่วยทีมได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเลสเตอร์จึงควรที่จะทำข้อตกลงให้ได้เป็นไปได้กับออชชอนเอดูอาร์เป็นคนแรก สำหรับข่าวต่อมา เคเดซี่ อิฮานาโซนะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอยู่ที่ คิงเพาเวอร์ สเตเดียม ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กำลังเป็นช่วงที่สนุกกับฟอร์มที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขากับเลสเตอร์ซิตี้โดยทำประตูได้ เจ็ด ครั้งจากการลงเล่นให้กับจิ้งจอกสยาม สี่นัดล่าสุดนะครับจนสามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมีนาคมได้ แข้งทีมชาติไนจีเรียนะครับย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ลงแข่งขันให้กับจิ้งจอกสยามรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการ เขาทำประตูได้ถึง สามสิบสอง ประตู ซึ่งเป็นประตูในฤดูกาลนี้ถึง สิบสอง ประตู อิเฮียนาโซนะครับให้สัมภาษณ์ผ่าน แอล ซี เอฟ ซี ดอท คอม นะครับหลังต่อสัญญากับสโมสรว่าผมไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาได้ ผมตื่นเต้น ผมมีความสุขอย่างท่วมท้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ และผมมีความสุขที่เลสเตอร์ซิตี้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับผม มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้อยู่ที่นี่ แม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆ แต่ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่เป็นคนดี และเป็นคนเก่งที่มาร่วมงานด้วย พวกเขายอดเยี่ยม ทำให้ผมรู้สึกสบายใจ และให้การต้อนรับผมตั้งแต่ย้ายมา เขาเกิดที่รัฐโอโมประเทศไนจีเรียนะครับ อิเฮียนาโซเนี่ยลงเล่นให้กับทีมเยาวชนทาเย่อะคาเดมี่สโมสรในรัฐ โอเวอรีก่อนย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้อะคาเดมี่เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบห้า เขาลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของแมนซิตี้นะครับรวมแล้ว สี่สิบหก นัดในทุกรายการ แล้วก็ทำไปได้ทั้งหมด สิบสอง ประตู ก่อนเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ฤดูกาลแรกนะครับที่เขาย้ายมาอยู่กับจิ้งจอกสยามเนี่ยเขาลงแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดในทุกการแข่งขัน ยิงประตู แปด ครั้ง รวมถึงนัดที่เอาชนะฟริสบูฟทาวน์และก็ปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพเขาลงแข่งขันให้กับทีมชาติไนจีเรียในศึกฟุตบอลโลกที่รัสเซียเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ฤดูกาล สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า นะครับเขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัดให้กับเลสเตอร์ซิตี้ สามสิบห้า นัด แล้วก็ยิงไปได้ทั้งหมด สอง ประตู เขายิงเพิ่ม สิบ ประตูแล้วก็ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบหก นัด ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ พร้อมที่ช่วยทีมจบอันดับที่ ห้า ในการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลงเล่นในการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลถัดไป อิเฮียนาโซนะครับลงเล่นให้กับเยาวชนทีมชาติไนจีเรียรุ่น ยู สิบเจ็ด แล้วก็ ยู ยี่สิบ และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ยิงไปแล้วทั้งหมด เก้า ประตูให้กับทีมอินซีมรกต สำหรับข่าวต่อมาครับเบรนแดน โรเจอร์นะครับยอมรับว่าทีมนั้นยังทำไม่ดีพอหลังพ่ายกับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เลสเตอร์ต้องการสามคะแนนเต็มนะครับเพื่อแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขึ้นเป็นทีมรองจ่าฝูง ในตารางคะแนนแต่ต้องพลาดนะครับพ่ายให้กับทีมจ่าฝูงที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างแมนซิตี้ โรเจอร์ยอมรับว่าพ่ายกับทีมที่ดีกว่าแม้เลสเตอร์นั้นจะยันสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ไว้ในครึ่งเวลาแรกแต่ก็ต้องมาเสียสองประตูในครึ่งเวลาหลัง จาก เบนจามินเมนดี้แล้วก็กราเบลเซซุส ทีมที่ดีที่สุดคือผู้ชนะในเกมนี้เราสู้กับพวกเขาอย่างเต็มที่ในครึ่งแรกและเกมรับของเราเนี่ยไม่เสียง่ายๆเราเล่นกับบอลไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นักเราขาดประสิทธิภาพและความเร็วในเกมของเราแต่เรายังคงรักษาสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เอาไว้ได้เราเกือบจะได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ กับจังหวะของจิมมี่วาร์ดี้นะครับเราเคลื่อนที่ได้ดีแต่น่าเสียดายนะครับที่มันล้ำหน้าไปและพวกเราเนี่ยก็ผิดหวังกับสองประตูที่เสียไปประตูแรกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้เราเปิดพื้นที่มากจนเกินไปสูญเสียกับการจัดการเกมไปเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็เสียประตูกับในจังหวะนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเสียประตูจากลูกทุ่มเราระมัดระวังไม่มากพอ พวกเราเสียโอกาสในเกมอยู่บ้าง แต่พวกเราไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้พวกเรายังทำได้ไม่ดีพอหากเทียบกับเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราเล่นไม่ได้ระดับเดียวกันกับเกมนั้นเราต้องยอมรับมัน อย่างไรก็ตามนะครับเราพ่ายให้กับทีมระดับท็อปของลีกโรเจอร์ได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับข่าวต่อไปหนึ่งวันก่อนวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบสาม ปีของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาครอบครัวของเลสเตอร์ซิตี้ได้รวมตัวกันที่บริเวณของอนุสรณ์สถานวิชัยศรีวัฒนประภาเพื่อรำลึกถึงอดีตประธานสโมสรอันเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็เพื่อรำลึกถึงสิ่งต่างๆที่ท่านได้มอบไว้ให้กับสโมสรแห่งนี้ หลังพิธีการยืนสงบนิ่งนะครับทุกคนได้ร่วมวางช่อดอกไม้บริเวณบ่อน้ำเพื่อแสดงถึงความเคารพและเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าบรรดานักเตะก่อนเกมของพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ความฝันของทุกคนเป็นจริงภายใต้การบริหารของคุณวิชัยผู้ซึ่งมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของเลสเตอร์ซิตี้ จนทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เมื่อนำจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับประสบความสำเร็จสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษคว้าแชมป์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่คุณวิชัยนะครับเป็นประธานสโมสรท่านเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความสำเร็จในสนามเรายังรำลึกถึงความมีน้ำใจ และความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงของท่านที่มีต่อชาวเลสเตอร์ซิตี้ พวกเราทุกคนนะครับยังคงรำลึกถึงการสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนกับโครงการต่างๆด้วยทรัพย์สินส่วนตัวของท่านเพื่อให้ชุมชนเดินก้าวหน้าไปด้วยกันสิ่งเหล่านี้คือเครื่องเตือนใจถึงความผูกพันที่มีต่อท่านแล้วก็รำลึกถึงการจากไปของท่านเมื่อปี สองพันสิบแปด แรงบันดาลใจของคุณวิชัยนะครับได้มีการสืบสานต่อภายในการบริหารงานของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาพวกเราครอบครัวเลสเตอร์เหล่าแฟนบอลนักฟุตบอลแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับพร้อมก้าวสู่ความสำเร็จและอนาคตอันสดใสของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกัน นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ